สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำก็ถือได้ว่ายืนเหนือบริเวณ 1,720 เหรียญได้อย่างมั่นคงถึงแม้ว่าเมื่อวานการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจะไม่ได้หวือหวามากนักวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ บริเวณ 1,721 เหรียญถึงบริเวณ 1,735 เหรียญนะคะ แต่เช้านี้เนี่ยราคาทองคำเริ่มที่จะมีแรงกลับเข้ามาหลังจากที่ตลาดหลายๆตลาดทางด้านของฝั่งยุโรปวันนี้ก็ หลังจากวันหยุดยาวนะคะ ก็เริ่มมี แรงซื้อกลับเข้ามาในราคาทองคำเพราะว่าปัจจัยหลักนะคะที่เป็นปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองคำเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาในช่วงเช้าของวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะคะในส่วนของ สกุลเงินดอลลาร์เองเนี่ยมีการอ่อนค่าลงมาถือได้ว่าค่อนข้างที่จะอ่อนลงมาเยอะนะคะจากบริเวณ 93 นะคะลงมาอยู่บริเวณ 92.5 นะคะการที่ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาก็เป็นปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองคำมีการขยับตัวขึ้นไปนะคะถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยดอลลาร์จะมีการอ่อนค่าลงมาแต่ราคาทองคำเองเนี่ยก็พยายามนะคะที่จะขึ้น test บริเวณแนวต้านแต่ test แล้วก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านแต่ก็ไม่ได้มีแรงขายมากนักนะคะสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,720 เหรียญได้นะคะแล้วก็เช้านี้เนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะพยายามที่จะ test อยู่แนวต้านตอนนี้บริเวณ 1,735 เหรียญนั่นเองนะคะแล้วก็การที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะคะก็ได้มีการเริ่มที่จะมีการย่อตัวลงมานะคะจากจุดสูงสุดบริเวณหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมา 14 เดือนนะคะก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวลดลงนะคะทำให้การที่นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลในส่วนของเงินเฟ้อไปนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาทองคำยังสามารถที่จะฟื้นตัวได้ก็คือการที่ทางด้านของคุณไบเดนนะคะได้มีการประกาศนะคะโครงสร้าง 2 ล้านล้านนะคะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็ตรงนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการนำเงินก้อนใหญ่เข้าสู่ระบบนะคะแต่ การหาเงินของคุณไบเดนนะคะก็มองว่าน่าจะเป็นการปรับขึ้นนะคะภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะจาก 21% ขึ้นเป็น 28% นะคะตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้มีนักผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านธุรกิจเนี่ยได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยภาคธุรกิจของสหรัฐอเมริกาอาจจะเผชิญกับการที่ภาคธุรกิจเนี่ยมีการย้ายนะคะย้ายการลงทุนเนี่ยออกจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็คุณไบเดนเมื่อวานนี้ก็ได้มีการออกมาพูดนะคะว่า ไม่ได้มีความวิตกกังวลต่อปัจจัยนี้นะคะเพราะคาดว่า การปรับขึ้นจาก 21 เป็น 28% เนี่ยทางด้านของภาคธุรกิจยังคงรับได้นะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่คุณทรัมป์จะมีการปรับลงมาเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 35 นะคะคุณทรัมป์ปรับลงมาอยู่ที่ 21 ตอนนี้คุณไบเดนจะปรับจาก 21 ขึ้นไปที่ 28 ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากเกินกว่า 35 ที่เคยมีมานะคะก็ คุณไบเดนบอกว่าสามารถที่จะรับมือได้นะคะในส่วนของคุณเยเลนเองก็สนับสนุนนะคะว่าการหาเงินนะคะการนำเงินจากเงินได้จากภาษีรายได้ตรงนี้เนี่ยมาอุดหนุนเงินในโครงการเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการสนับสนุนในส่วนของการหาเงินเข้ามาสนับสนุนโครงการนั่นเองนะคะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยนะคะที่เข้ามาหนุนราคาทองคำเพราะว่าการปรับขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลตรงนี้เนี่ยจะทำให้กระทบในส่วนของภาคธุรกิจนะคะก็เลยทำให้มีแรงซื้อนะคะกลับเข้ามาสู่ราคาทองคำนั่นเองนะคะอันนี้เราคงต้องลุ้นกันต่อนะคะเพราะว่า ในส่วนของการปรับภาษีตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าอีกยาวนานกว่า จะประสบผลสำเร็จนะคะเพราะว่า กว่าจะผ่านทางด้านของสภาวุฒิสภานะคะสภาผู้แทนราษฎรผ่านสภาคองเกรสออกมาเนี่ยก็ถือว่าจากนี้ไปเนี่ยเราคงต้องติดตามประเด็นนี้กันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอาจจะทำให้ราคาทองคำนะคะหนุนขึ้นมาในส่วนของราคาทองคำหรือถ้าเกิดว่าออกมาในส่วนของทางกลับกันนะคะก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาได้เหมือนกันนะคะนี้ก็คือปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำมีการขยับตัว ในคืนที่ผ่านมานั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้ในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะมีการประกาศตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะเป็น ตัวเลขตำแหน่งงานที่เปิดรับนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 6.9 นะคะคาดการรอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 6.8 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้าน บวกกับราคาทองคำนั่นเองนะคะในส่วนของปัจจัยข่าวช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีปัจจัยใหม่เข้ามาเท่าไหร่นะคะก็คงต้องไปติดตามในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะซึ่งตอนนี้อาจารย์ปุ้ยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เปิดตลาดมาเช้านี้เนี่ยเริ่มที่จะมีแรงนะคะซื้อกลับเข้ามาในราคาทองคำพยายามขึ้นเทสอยู่บริเวณแนวต้าน 1,735 เหรียญนะคะวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับทองคำ ก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือระดับ 1,700 เหรียญได้นะครับ นะแล้วก็สามารถที่จะ break trend ขึ้นไปได้นะครับนะสัญญาณบวกระยะสั้นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ นะครับ ในขณะเดียวกันฮะสกุลเงินดอลลาร์มันก็มีการ อ่อนตัวลงมานะครับ นะถ้าเราดูจากปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันเกิดจากการ ขายทำกำไรนะฮะ ดอลลาร์เนี่ยนะครับในภาพรวมนะครับยังเป็นลักษณะการพักตัวอยู่นะครับ ในขณะที่ทองคำเนี่ยนะครับก็ มีลักษณะของการ rebound ขึ้นไป นะครับการ rebound ขึ้นนะครับมองว่า แนวต้าน 1,741 ถึง 1,752 เหรียญเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแนวต้านที่ ค่อนข้างจะสำคัญพอสมควรนะฮะดังนั้นเนี่ยมองว่ายังไม่น่าจะผ่านได้ง่ายนะครับนะก็คิดว่า สถานะที่มีกำไรเราก็อาจจะต้องปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับนะในเบื้องต้นเนี่ยเรา ยังมองเป็นลักษณะการ rebound รอบใหญ่ นะครับ นะแล้วก็ ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันก็ยังมีปัจจัยลบอยู่นะครับนะอย่าง เมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นะก็มีการประกาศในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงานนะครับ นะก็ อาจจะทำให้ ค่าเงินดอลลาร์นั้นมันกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับนะดังนั้นเนี่ย ทองคำก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของ แรงขายทำกำไรนะครับ นะก็ฝากนักลงทุนครับคง ขอโทษนะครับช่วงนี้ อาจจะเสียงไม่ค่อยดีนะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็ฝากนักลงทุนนะฮะคงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะฮะหาจังหวะ ปิดสถานะทำกำไรตามกรอบแนวต้านไปก่อนนะครับ นะโดย มองว่าเมื่อราคามันขยับตัวเข้าหาแนวต้านแล้วเนี่ย นะมันน่าจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นๆออกมานะครับ นะก็คงจะต้องปิดสถานะกันไปก่อนนะครับในขณะที่ ราคามันมีการย่อตัวลงมาเนี่ย นะครับบริเวณ 1,712 ถึง 1,702 เหรียญเนี่ยมันก็ยังเป็นกรอบ ที่เข้าซื้อนะฮะกรอบที่ น่าสนใจอยู่นะครับนะก็ยังมองลักษณะเหมือนลักษณะว่า ราคาก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะฮะระหว่าง 1,700 เหรียญกับ 1,740 เหรียญนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะถ้าย่อตัวเนี่ยก็สามารถจะเข้าซื้อเก็งกำไรได้นะครับในขณะที่ ราคาจนแนวต้านก็สามารถที่จะปิดทำกำไรออกมาก่อนได้นะครับนะก็เชื่อว่านะคงจะต้องแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับนะเนื่องจากว่ามันก็ยังมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบอยู่นะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็ ในการประกาศตัวเลขในภาคแรงงานเมื่อสักวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้นะครับก็น่าจะหนุนให้ ดอลลาร์นั้นมันขยับตัวขึ้นได้นะครับแต่เนื่องจากว่า นโยบายของโจไบเดนนะฮะที่จะมีการเพิ่มในส่วนของ การจัดเก็บภาษีเพิ่มเนี่ยนะครับนะมันน่าจะ ทำให้ ดอลลาร์นั้นมันอ่อนค่าลงช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยสัญญาณของ เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยนะมันเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับก็เชื่อว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันน่าจะทำให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นมันกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะในขณะเดียวกันตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับขานรับในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะดังนั้นยังมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังไม่น่าจะดีดตัวได้ไกลมากนักนะครับนะบริเวณแนวต้านเนี่ยก็แนะนำให้ปิดสถานะทางกำไรมาก่อนนะครับ หากเราดูในกราฟราย day นะครับราย day เนี่ยนะฮะ ราคาเนี่ยมันยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ย50วันและก็100วันนะครับ ในระดับเส้นค่าเฉลี่ย50วันเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,760 เหรียญ นะครับคาดว่ายังไม่น่าจะดีดตัวได้เกินระดับนี้ขึ้นไปนะครับนะก็แนวต้านมันก็จะอยู่แถวๆ 1,740 ถึง 1,755 นะครับแล้วก็ 1,760 เหรียญเนี่ย นะกรอบเนี่ยนะกรอบเป็นกรอบที่น่าจะ ปิดสถานะทำอะไรออกมานะครับนะแล้วก็ หลังจากที่ราคามันเบรกตัวขึ้นมาเนี่ยนะฮะ break trend ขึ้นมาเนี่ยราคามันจะวิ่งเข้าหา เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันเนี่ยนะครับนะดังนั้นในช่วงนี้น่าจะเป็นลักษณะการ rebound ขึ้นไป นะครับก็ฝากนักลงทุนครับเก็งกำไรในกรอบนะฮะเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่วันนี้ระยะสั้นอาจารย์มองว่าราคาน่าจะมีการปรับตัวขึ้น test บริเวณแนวต้านนะคะ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,741 เหรียญถึงบริเวณ 1,752 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดราคามีการขึ้น test บริเวณแนวต้านตรงนี้แล้ว ยังไม่สามารถผ่านไปได้เนี่ยเพราะ หวังไว้ว่าตรงนั้นนะคะ จะมีการเทขายทำกำไรออกมานักลงทุนคงต้องแบ่งขายทำกำไรตรงนั้น แล้วก็สามารถที่จะเปิดขายนะคะเปิดหน้าขายระยะสั้นลงมาบริเวณแนวรับได้นะคะ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,712 เหรียญนะคะ นักลงทุนสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายนะคะ หรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ